ฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทวนแต้มกันหน่อยครับ5 คนอีกคนนึงอ่ะ ใครหายไปคนนึง
ใช่ไหม
ใครหายนะ
อันนี้คนที่ได้ที่หนึ่งเหรอ
ไดมอนด์อะไรนะฮะ ยังไม่จบเลยอีก3 สนามครับ
ไดมอนด์หาย
ไดมอนด์ได้กี่แต้มอ่ะ
ไดมอนด์ได้3น่าจะกลับแล้วครับ
โอเคยูฟ่ามีกี่แต้ม5โอเชียนมีกี่แต้มครับ
5
5จีโน่
2ครับผม1ครับ
2โอเคมา ต่อเลยครับตอนนี้เหลือ4 คนน้อง ไดมอนด์น่าจะกลับไปก่อนแล้วนะฮะ3 สนามสุดท้าย แมตช์หยุดโลกครับตอนนี้ G4 Woodball หน้าสนามปางปุเลาะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา กวนนี้บิ๊กแมตช์ครับ เหลืออีก3 สนามตอนนี้นักกีฬา4 คนนะฮะสละสิทธิ์ไป1นะ ถือว่าน้องไดมอนด์สละสิทธิ์ไปนะ หลังจากที่ อ้าวโอ้โกงให้เพื่อนเหรอถือว่าโชคดีไปลูกไม่ออก อ้าว <laughs> ลูกนี้เล่นก่อนครับโอเชียนเล่นก่อนเลย เวลาตีแล้วพยายามยืนนอกสนามนะครับไม้ก็อย่าเอาไปไว้ในสนาม โอเชียนครั้งที่2มาแล้วต่อไปครั้งที่3ต่อเลยครับ นี่ เดี๋ยวคงต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการแข่งขันอีกแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องของฝนมาด้วยนะ รอบ2นี่จะเหลือ5กวนละ5 คนนะฮะ เราต้องจับฉลากให้ตกรอบไป1นะฮะใครที่ได้3 แต้มตอนนี้ <laughs> ออกโตก็ต้องลุ้นอยู่นะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงโอเคต่อไปอีก2 คนมาครั้งที่2สนามนี้ยังไม่มีใครได้นะ
ตอนนี้ใคร
ตอนนี้5 แต้มเท่ากัน2 คน
สีเดียวกัน
โอกาสได้เสื้อทั้งคู่ครับแต่จะว่าใครจะอยู่อันดับ1กับ2เท่านั้นเองต่อไปครับมาจีโน่ครั้งที่2เอามาต่อครั้งที่3เลยครับ ที่1กับที่2ความรู้สึกมันแตกต่างกันถึงแม้ว่าจะได้เสื้อเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสู้กันให้สุดๆมา คู่เอกของเรา โอเชียนขึ้นก่อนเลยครับ ตามด้วย ยูฟ่า ผู้นำ2 คน เชียงแสนกับปางบุเลาะครับนี่มันเป็นศึกของศักดิ์ศรี ยูฟ่านี่เป็นเจ้าถิ่นครับนี่เยี่ยมโอ้โห สโตก จีโน่โอ้ยมอบตัว เอาน้องพ่อ นี่คือใจสุดยอดครับ สู้ตลอดทุกสนามอุ้ย เอาละต่อเลยครับโอเชียนครั้งที่สอง ตอนนี้5แต้มเท่ากันระหว่างโอเชียนกับ ยูฟ่านะฮะ หลังจากพักยกไป เยี่ยมครับต่อไปครั้งที่3เลยครับมีโอกาสอีก2ครั้ง เอาครับเชียงแสนโอ้ยโอกาสเป็นของปางปุระมายูฟ่าครั้งที่2วางแผนให้ดี เอาแล้วครับ ต่อไปครับ ช็อตที่3เอาละได้ลุ้นครับถ้ายิงเข้า นำหนึ่งยิงไม่เข้าเสมอ เย้ เอาแล้วปางปุระนำแล้ว6-5ครับ เอาแล้วครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งตี
ให้ผู้นำขึ้นก่อนยูฟ่าขึ้นก่อนครับ เอาละยูฟ่ามี6แต้ม นี่ครับ เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นโหนี่ ต่อไปครับโอเชียนจากเชียงรายเชียงแสนนะฮะนี่ จีโน่หลบหน่อยครับ เอาครับ คนที่3มาน้องพ่อมาเลย ตอนนี้ครับจับตาดูให้ดีครับผู้นำ2คน6กับ5ปางปุละ ยูฟ่า จีโน่เชียงแสนตอนนี้ ยูฟ่านำอยู่ 6-5 ครับ อ้าวต่อไปครับโอเชียนเล่นก่อน โอ้ทรงได้นะนี่ท่าทาง เอาละตามเลยครับ อันนี้ให้เดี๋ยวให้ยูฟ่ามาตามมาก่อนเลยเดี๋ยวให้รออีก2ช็อต โอเค จีโน่มา
โอ้
ได้อยู่โอเชียนครับครั้งที่3กับ4ต่อเนื่องเลยครับ เอาละครับ
ยิงสี่ลูกเหรอฮะ
ครับ ถ้าไม่เข้าแพ้นะ เอาละครับช็อตนี้ต้องอยู่ที่ลูกนี้ครับ ต่ออายุได้หรือเปล่า
เลยไม่มีอะไรปืนเรียบ
ช็อตนี้ครับโอ้โหมันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน
ลุ้นเหลือเกิน
เย้เอาแล้วตอนนี้อยู่ที่ยูฟ่าครับ ชึบ
สวยโอ้ยกวาง
เอาแล้ววางสวยครับ
เหลืออีก2 ครั้งใช่ไหม
อันนี้ครั้งที่4แล้วใช่ไหม ครั้งสุดท้ายถ้าเข้าชนะถ้าไม่เข้าเสมอครับ
เล็งแม่นๆใจเย็น
โอเค โอ้สุดยอดมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย ขอเชิญพ่อหลวงสุภาพครับ มามอบรางวัลให้ เด็กหนะครับผมตัวรางวัลที่1ขอให้พ่อหลวงสุภาพเป็นคนมอบให้กับ มีใครถ่ายรูปให้ด้วยได้ไหมครับ ใช้กล้องถ่ายรูปให้หน่อยครับ
เดี๋ยวให้ พี่ถ่ายรูป
นี่ครับก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดจับมือก่อนโอ้โหจับมือก่อนยูฟ่าแม่ไม่เสียแรงนะที่มาเล่นด้วยนะ นี่ครับได้รับเกียรติจากพ่อหลวงสุภาพจากสนามหนองบัวลอยนะฮะชมรม
ยิ้มหน่อยลูก
เชียงแสนครับ
ยิ้มสวยๆสิฟันออกสิ
ยกนิ้วหน่อย
คะแนน7-5ชนะน้องโอเชียนไปนะฮะ
7-6
7-6ใช่ 7-6ต่อไปครับรางวัลน้องโอเชียนขอเชิญใครดีเอ่ย
ป้าเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องกันสิเดี๋ยว
ขอเชิญ
ก่อนให้เขา
พ่อหลวงครับพ่อหลวงสิทธิ์ครับพ่อหลวง นี่ครับพ่อหลวงสิทธิ์ปางปุระครับมามอบรางวัลให้กับน้องโอเชียนหน่อยครับ ยูฟ่าครับใส่เสื้อให้ครูถ่ายรูปเลย ลายนี้เราเป็นคนใส่คนแรก คนอื่นยังไม่เคยได้ใส่นะลายนี้นะสำหรับลายป่ายางนะฮะ นี่ครับพ่อหลวงสิทธิ์ของเรา น้องโอเชียนครับโอ้โหนี่ลายสวยมาก ฮะ นี่ครับมอบเสื้อให้น้องโอเชียนหน่อยครับ นี่
หนึ่งสองถ่ายรูปก่อนทัน
นี่ครับ มองกล้องทางนี้ด้วยนะครับ น้องโอเชียนจากเชียงแสน
อย่ายิ้มเยอะเนี่ย
โอเคครับผมขอบคุณพ่อหลวงครับ ใส่เสื้อให้ครูถ่ายรูปด้วยนี่ ครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเด็กๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดการแข่งขันกันต่อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณสทด้วยนะครับ ดีครับสท สำหรับสทนบนะฮะเป็นผู้ที่อนุเคราะห์เรื่องการขนไม้ไผ่ทั้งหมดที่มาทำสนามให้ผมด้วยนะต้องขอขอบคุณสทด้วยครับนี่ เจอกันคลิปหน้าครับ